สวัสดีครับ ผมนาย ณัฐพงศ์ จันทร์แจ่มศรีนะครับ รหัส 62003269024 นะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการใส่หัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าไปที่ Microsoft Word นะครับ แล้วเข้าไปที่ Insert นะครับ มันก็จะมีเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็จะใส่หัวกระดาษก่อนคืออันนี้นะครับ มันเลือกได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็จะเลือกเป็นอันแรกนะครับ เพราะว่ามันง่ายกว่า กดปุ๊บ พอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเขียนอะไรก็ได้นะครับ แล้วเราก็คลุมดำนะครับ ไปที่ Home เปลี่ยนเป็นอังสนานิวนะครับ แต่เราสามารถเลือกฟอนต์อะไรก็ได้นะครับ เปลี่ยนเลขเป็น 16 นะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้เป็นหัวกระดาษนะครับ อีกอันนึงเราก็จะสอนเป็นการใส่ท้ายกระดาษนะครับ ไปที่ที่เดิมนะครับ ที่ Insert อันนี้ครับ Footer ปึ๊บ อันนี้เหมือนกันครับ เลือกได้ทุกอย่างครับ เราก็จะเลือกอันแรก แล้วเราก็พิมพ์เข้าไปเลย คลุมดำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Home เลือกเป็นอังสนานิว 16 เราสามารถเป็นอยู่กึ่งกลางก็ได้ อยู่ขวาก็ได้นะครับ แล้วก็คลุมดำก็ได้นะครับ ทำตัวหนาก็ได้นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับ